โต๊ะจีนค่ะ เป็นอาหารโต๊ะจีนนะคะ เสือเป็ดกีตาร์กำลังจะมาเสิร์ฟค่ะ อันนี้ฉันชอบมากเลยบะหมี่ตีนเป็ด นี่บะหมี่เท้าเป็ด แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวค่ะ กินง่ายทุกอันนะคะคุณยาย เจี๊ยะค่ะคุณตา เจี๊ยะเลยค่ะ เจี๊ยะเลยค่ะ สดชื่นไหมยาย ง่วงนอนรีบกินรีบไปนอนเหรอ กินยาไหมนี่ ยากี่ต้ม
สั่งกลับ
อันนี้ต้มไก่บ้านค่ะ ต้มไก่บ้าน
สั่งกลับก็จะได้ราคานี้ใช่ไหม
นี่
แล้วได้ของ
เป็นไงล่ะเท้าเป็ดเป็นไงล่ะ แซ่บบ่ลูกเป็ด เป็ดมาแล้วจ้า อันนี้เป็ดกีตาร์มาทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีแป้งโรตีแบบนี้อร่อย แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะเพื่อนๆห่อใส่กันอร่อยมาก ครีเอเตอร์เนี่ย ตบท้ายด้วยเต้าหู้นมสดค่ะ นี่ เต้าหู้นมสดแปะก๊วยค่ะ อร่อยมาก อันนี้เมนูล้างปากค่ะ